สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ เกมที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 นะครับ แล้วก็เป็นเกมนัดแรกด้วยนะครับ ขอหยิบยกเกมระหว่างเซอร์เวน่า ซเวซด้านะครับ วันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างพิวนิกนะครับ ทีมแชมป์จากอาร์เมเนีย ซึ่งเกมนี้นะครับจะเตะกันในเวลา 01:45 น.นะครับ เกมนี้จะจบลงอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างเซอร์เวน่า ซเวซด้านะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างพิวนิกนะครับทีมแชมป์จากอาร์เมเนียนะครับพูดถึงฟอร์มการเล่นในช่วงหลังนะครับทีมเจ้าบ้านอย่างเซอร์เวน่า ซเวซด้านะครับกำลังฟอร์มโหดสุดๆไปเลยนะครับพวกเขาออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นะครับไป 4 นัดในเกมลีกปรากฏว่าชนะคู่แข่งทั้ง 4 เกมที่สำคัญนะครับยิงประตูใส่คู่แข่งไปทั้งหมด 17 ลูกด้วยกันนะครับแล้วเสียประตูให้กับคู่แข่งแค่เพียงลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับฟอร์มตอนนี้กำลังสุดๆสามารถเจอได้กับทุกทีมนะครับพร้อมสุดๆแล้วด้วยวันนี้นะครับผู้มาเยือนเป็นทีมอย่างพิวนิกนะครับทีมแชมป์จากอาร์เมเนียแต่ผลงานการเล่นนะครับ4เกมหลังสุดทุกรายการชนะนัดแพ้นัดชนะนัดแพ้นัดแบบนี้มา4นัดติดต่อกันแล้วนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ายังไม่ค่อยลงตัวนะครับและล่าสุดนะครับออกสตาร์ทเกมลีกนะครับปรากฏว่าแพ้ตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาลเลยนะครับหลายๆอย่างยังไม่เข้าที่เข้าทางพูดถึงเรื่องประสบการณ์แล้วนะครับก็ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับทางเซอร์เวน่า ซเวซด้ามีประสบการณ์ที่มากกว่านะครับในการเล่นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สำคัญนะครับฟอร์มการเล่นตอนนี้กำลังสดแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าเชียร์ทีมอย่างเซอร์เวน่า ซเวซด้าไปได้เลยนะครับเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะชนะแบบถล่มประตูด้วยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงขอลาไปก่อนสวัสดีครับ